VTR ประกอบการนำเสนอเรื่องการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการบริหารสถานศึกษา โดยมีคณะผู้จัดทำดังต่อไปนี้คือ 1. นายพงษ์ศักดิ์ จันทร์บุญ เลขที่ 16 2. นายดำรงค์ วงค์กระโซ่ เลขที่ 17 3. นายจักรพันธ์ หลีแก้วเครือ เลขที่ 18 4. นายฉัตรมงคล พิกุลศรี เลขที่ 19 5. นายนราวิชญ์ วงศ์เข็มมา เลขที่ 20 การบริหารงานในยุคโลกาภิวัตน์มีการแข่งขันกันสูง ดังนั้นเพื่อให้การบริหารขององค์กรบรรลุวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ผู้บริหารยุคใหม่ทุกระบบจึงต้องนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการ เช่น ผู้บริหารระดับสูงในองค์กรจะนำสารสนเทศที่แสดงภาพรวมของการดำเนินงานนะฮะมาใช้เพื่อประกอบการแก้ปัญหา และตัดสินใจกำหนดยุทธศาสตร์ขององค์กร ผู้บริหารระดับกลางนะครับ จะนำสารสนเทศที่ประมวลผลประจำปีมาใช้จัดทำแผนงบประมาณ และกำหนดแผนการดำเนินงานของหน่วยงาน ผู้บริหารระดับต้นนะฮะจะใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ช่วยในการควบคุมการปฏิบัติงาน สำหรับกลุ่มข้าพเจ้านะครับ จะแบ่งนวัตกรรมในการบริหารจัดการศึกษานะครับ ออกเป็นดังนี้นะครับคือ 1. Google Apps
ครับสำหรับ Google Drive เป็น online service ประเภทโค้ดเทคโนโลยีที่มีไว้สำหรับให้ผู้ใช้จัดเก็บข้อมูลลงไปสามารถใช้ได้ฟรี แต่ว่าคุณต้องมี Gmail Account ก่อน โดยการใช้ฟรีนั้น จะมีเนื้อหาประมาณ 5 กิกะไบต์ซึ่งก็ถือว่ามีขนาดใหญ่พอใช้ได้ แต่หากต้องการมีเนื้อที่เพิ่มมากกว่านั้น ก็สามารถทำได้โดยการเสียค่าบริการเป็นรายเดือน หรือรายปี ซึ่งเหมาะสมมากกับการนำมาเก็บข้อมูลบริหารงาน 4 ฝ่ายของโรงเรียน หรือเอกสารต่างๆ ที่เกี่ยวข้องที่ทำให้ง่ายต่อการเข้าถึง ไม่ว่าจะทำงานอยู่ที่ใดทำงาน อยู่ตรงไหนก็มีการพัฒนาสถานศึกษาเป็นไปอย่างรวดเร็ว และสามารถแชร์ข้อมูลให้คนอื่นเข้าถึงได้ง่ายทำงานไปพร้อมๆกัน ในเวลาเดียวกันได้ และแก้ไขเอกสารไปพร้อมกันได้ด้วยครับ Google Slide คือโปรแกรม Google ที่ให้บริการในการสร้างเว็บไซต์ฟรี สามารถสร้างเว็บไซต์ได้ง่าย ปรับแต่งรูปลักษณ์ได้ง่ายอย่างอิสระ สามารถรวบรวมข้อมูลหลากหลายข้อมูลไว้ในที่เดียว เช่น วิดีโอ ปฏิทิน เอกสารอื่น ๆ ทำให้ช่วยอำนวยความสะดวกได้เป็นอย่างมาก ในการแก้ไขหน้าเว็บจะเป็นกลุ่มหรือทั้งองค์กร เหมาะสมกับการสร้างเว็บไซต์โรงเรียน เก็บรวบรวมข้อมูลกิจกรรมการพัฒนาของสถานศึกษา เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าถึงของผู้ปกครองบุคคลทั่วไปที่สนใจทำให้สถานศึกษาก้าวทันเทคโนโลยี มีทันต่อเหตุการณ์ปัจจุบันครับ
มาดูโปรแกรมที่ 3 กันเลยนะครับ โปรแกรมที่ 3 นะครับ มีชื่อโปรแกรมว่าโปรแกรม Google Document นะครับ หรือเราเรียกกันอย่างง่ายว่า Google Doc นะครับ เป็นบริการออนไลน์ฟรีจาก Google นะครับ การทำงานก็จะเหมือนกันกับ Microsoft Office เลยนะครับ ต่างกันแค่ทุกอย่างที่ทำไปนั้นจะอยู่บนเว็บไซต์เพียงเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาติดตั้งโปรแกรมให้ยุ่งยากเลยนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนและคุณครูสามารถทำงานร่วมกันแบบออนไลน์ได้นะครับ ข้อนี้ถือว่าตอบโจทย์ในการทำงานแบบ Work from Home ในสถานการณ์ของโควิด -19 เหมาะมากเลยนะครับ โดยคุณครูนะครับสามารถเข้าใช้งานพร้อมๆกันได้ แล้วก็สามารถแชทพูดคุยกันในขณะที่ทำงานได้อีกด้วยนะครับ ยิ่งถ้าหากว่าโทรกลุ่มคุยกันอย่างเช่นโทรกลุ่มเฟซโทรกลุ่มไลน์คุยกันก็จะทำให้การทำงานแก้ไขเอกสารสะดวกมากยิ่งขึ้นครับผม ต่อไปครับโปรแกรมที่ 4 นะครับ ชื่อว่าโปรแกรม Google Slide นะครับ เป็นเครื่องมือสำหรับสร้างงานนำเสนองานในรูปแบบต่างๆ เหมือนกันกับโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ โดยท่านผู้อำนวยการและคุณครูนะครับ สามารถใส่ข้อความรูปภาพเคลื่อนไหวเอฟเฟกต์เสียงต่างๆนะครับ หรือสามารถเลือกเทมเพลตเพื่อเพิ่มความสวยงาม แล้วก็ความน่าสนใจให้กับงานที่เรานำเสนอได้นะครับ แล้วก็โปรแกรมนี้นะครับก็สามารถทำงานไปพร้อมๆกันได้แบบเรียลไทม์เลยนะครับ มีระบบบันทึกทุกอย่างแบบอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกังวลเลยว่าไฟล์ข้อมูลจะสูญหายไปไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคุณครูนะครับสามารถนำเสนอรูปภาพการทำกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนนะครับ รูปภาพการสอนของตนเองนะครับ สามารถนำเสนออย่างอื่นอย่างเช่นผังงานหรือแผนงานต่างๆนะครับทำผ่านโปรแกรม Google Slide แล้วก็อัปโหลดขึ้นบน Google Site นะครับหรือเว็บไซต์ของโรงเรียน หรือเว็บไซต์ของตัวคุณครูเองได้ครับ ก็จะทำให้การนำเสนองานมีความสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ
5. Google Classroom Google Classroom ได้รับการออกแบบมาเพื่อช่วยให้สามารถสร้างและเก็บงานได้โดยไม่ต้องสิ้นเปลืองกระดาษ มีคุณลักษณะที่ช่วยประหยัดเวลาในการทำงาน Google Classroom นำมาใช้ได้ในการบริหารงานทั้ง 4 ฝ่าย คือ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงานงบประมาณ และกลุ่มบริหารงานทั่วไปดังนี้ 1. การจัดเก็บเอกสารงานสารบัญ รับส่งเอกสารภายในสถานศึกษา 2. การสร้างห้องงานของแต่ละกลุ่มงานเพื่อจัดเก็บเอกสาร คัดลอกสำเนา ดาวน์โหลดเอกสารคำสั่งต่างๆ 3. การสร้างชั้นเรียนของครูนั้นสามารถทำได้ดังนี้ 3.1 สร้างชั้นเรียนออนไลน์สำหรับรายวิชาต่างๆได้ 3.2 เพิ่มรายชื่อนักเรียนจากบัญชีของ Google เข้ามาในชั้นเรียนได้ 3.3 สามารถตั้งโจทย์มอบหมายการบ้านให้นักเรียนทำ โดยสามารถแนบไฟล์และกำหนดวันส่งการบ้านได้ 4. สามารถเข้ามาดูจำนวนนักเรียนที่ส่งการบ้านภายในกำหนด และยังไม่ได้ส่งงานได้ 5. สามารถตรวจการบ้านของนักเรียนแต่ละคน พร้อมทั้งให้คำแนะนำและให้คะแนนได้ 6. สามารถเชิญผู้บริหารคุณครูท่านอื่นเข้าร่วมในชั้นเรียน เพื่อร่วมกันจัดทำการเรียนการสอนและให้คำแนะนำได้ และที่กล่าวมาทั้งหมดนี้คือประโยชน์ของ Google Classroom ซึ่งจะทำงานเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันอีกหลายอย่างของ Google 6. Google Meet Google Meet คือแอปพลิเคชันสำหรับการประชุมทางไกล ผู้อำนวยการและครูสามารถแชร์ภาพหน้าจอ บันทึกวิดีโอในการประชุมได้ และไม่จำกัดเวลาการประชุม ขณะประชุมสามารถแชทคุยกันได้ สามารถใช้ไมค์และเปิดกล้องวิดีโอให้เห็นหน้ากันได้ เหมาะสำหรับการประชุมออนไลน์ในโรงเรียนและการสอนออนไลน์ของครูในยุค New Normal ข้อดีของ Google Meet คือใช้งานง่าย ไม่กินทรัพยากรเครื่อง มีแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดมาใช้ผ่านมือถือ โดยใช้งานฟรีและสามารถลิงก์ไปยังการทำงานของ Google Classroom ได้ และยังมีอีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่ไม่ใช่บริการของ Google แต่สามารถใช้งานได้คล้ายๆกัน นั่นคือแอปพลิเคชัน Zoom ที่ใช้ในการประชุมเช่นเดียวกันครับ
7นะครับ Google Sheet Google Sheet นี่เป็นแอปในกลุ่มของ Google Drive นะครับ ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ของ Google นะครับมีลักษณะการทำงานคล้ายๆกับ Excel นะครับ คือมีการสร้างคอลัมน์ row นะครับสามารถใส่ข้อมูลต่างๆ ลงไปในเซลล์ได้นะฮะคำนวณสูตรต่างๆได้ แต่วิธีการใช้สูตรคำนวณนะครับ อาจจะแตกต่างจาก Excel นะครับ คือไม่ต้องติดตั้งที่เครื่องนะฮะ สามารถใช้งานบนเว็บได้นะครับ โดยไฟล์จะถูกบันทึกที่เซิร์ฟเวอร์นะครับของ Google นะครับทำให้สามารถเปิดใช้งานได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะฮะเพียงแค่มีเว็บเบราว์เซอร์และอินเทอร์เน็ตนะฮะสามารถแชร์ไฟล์ให้ผู้อื่นร่วมใช้งานได้นะครับ และมีระบบ Real Time Save อัตโนมัตินะครับ นอกจากนี้ครับยังสามารถเซฟหรือ Export ออกมาใช้งานกับ Excel ได้ที่เครื่องของเราอีกด้วยนะฮะทำให้เป็นการทำงานที่สะดวกสบายขึ้นมากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะโดยการล็อกอินเข้าใช้ใน Google นะครับด้วย Google Account นะครับหรือ Gmail นะครับก็สามารถทำงานได้แล้วนะฮะสำหรับการนำมาประยุกต์ใช้ในการบริหารการจัดการศึกษานะครับคือข้อมูลนะครับผลการเรียนของนักเรียนนะฮะบัญชีรายจ่ายนะครับ สร้างแผนภูมิเพื่อนำเสนอข้อมูล รวมไปถึงฟอร์ม หรือแบบทดสอบนะครับ แบบฟอร์มต่างๆนะครับ แบบทดสอบออนไลน์ต่างๆนะครับ การเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆนะครับผม ต่อมานะครับ Google Form ครับเป็นส่วนหนึ่งใน บริการของกลุ่ม Google Docs นะครับที่ช่วยให้เราสามารถสร้างแบบสอบถามออนไลน์นะครับหรือใช้รวบรวมข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะฮะโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ในการใช้งาน Google Form นั้นนะครับผู้ใช้สามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้งานได้หลายรูปแบบนะครับอาทิเช่นนะครับการทำแบบทดสอบการทำแบบฟอร์มสำรวจความคิดเห็นการทำแบบฟอร์มสำรวจความพึงพอใจ การทำแบบฟอร์มลงทะเบียนและการลงคะแนนเสียงต่างๆนะครับ 2. Social Media
Facebook เป็นโซเชียลมีเดียที่สามารถให้ผู้ใช้สามารถติดต่อสื่อสาร และร่วมทำกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่ง หรือหลาย ๆ กิจกรรมร่วมกับผู้ใช้ Facebook คนอื่น ๆ ได้ เช่นการถามตอบในเรื่องที่สนใจ โพสต์รูปภาพ โพสต์คลิปวิดีโอ เขียนบทความ หรือบล็อก ไลฟ์วิดีโอสด ซึ่งตัวนี้ก็จะทำให้เกิดเป็นเครือข่ายสังคมขนาดใหญ่ในการแลกเปลี่ยนข้อมูล รวมไปถึงข้อมูลเชิงธุรกิจด้วย การนำไปใช้สามารถนำไปใช้ในการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่าง ๆ ของโรงเรียน หรือเป็น Facebook Fanpage ของโรงเรียนได้ YouTube เป็นเว็บไซต์แลกเปลี่ยนภาพวิดีโอที่มีชื่อเสียง โดยในเว็บไซต์นี้ผู้ใช้สามารถอัปโหลดภาพวิดีโอเข้าไป เปิดดูภาพวิดีโอที่มีอยู่ มีการแบ่งภาพวิดีโอเหล่านี้ให้คนอื่นๆดูได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ใน YouTube จะมีข้อมูลเนื้อหา รวมไปถึงคลิปภาพยนตร์สั้น ๆ และคลิปที่มาจากรายการโทรทัศน์ มิวสิกวิดีโอ และวิดีโอบล็อกกิ้ง การประยุกต์ใช้สามารถนำไปใช้ในการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่าง ๆ ของโรงเรียน หรือใช้ในการทำสื่อการเรียนการสอนได้ โซเชียลมีเดีย 1. LINE เป็นโปรแกรมแชทที่สามารถแชท ส่งรูป ส่งไอคอน ส่งสติกเกอร์ ตั้งค่าการคุยกันแบบเป็นกลุ่ม ทำให้มีผู้ใช้งานแอปนี้เป็นจำนวนมาก สิ่งที่โดดเด่นของ LINE คือ 1. สามารถเพิ่มกลุ่มสนทนาหรือเชิญเพื่อนได้ถึง 100 คน 2. มีการออกแบบให้มีการโทรหากันฟรีแบบ1ต่อ1 หรือวิดีโอคอลกันแบบเป็นกลุ่มได้ 3. มีการพัฒนาคุณภาพการโทรให้ดียิ่งขึ้น โดยมีการตัดเสียงรบกวนและเสียงแทรกจากบริเวณรอบๆได้ 4. มีการส่งวิดีโอและข้อความเสียงที่ฟรี ในส่วนของการประยุกต์ใช้สามารถนำไปใช้ในการติดต่อสื่อสารแบบเป็นกลุ่ม ทั้งนี้ยังสามารถส่งไฟล์เอกสาร วิดีโอ รูปภาพที่มีขนาดใหญ่ได้
นอกจากนี้นะครับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีปัจจุบันและที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับมีอัตราการเปลี่ยนแปลงที่เร็วมากนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับการเปลี่ยนแปลงในอดีตที่ผ่านมาซึ่งมีผลกระทบต่อการบริหารจัดการสถานศึกษาเป็นอย่างมากนะครับดังนั้นนะครับในฐานะผู้บริหารสถานศึกษานะครับจึงต้องมีความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนทัศนคตินะครับและแนวคิดของการบริหารของตนเองนะครับให้ทันสมัยนะครับต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับทั้งนี้นะครับเพื่อให้สถานศึกษานะครับมีความทันสมัยสามารถบริหารจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพทุกๆด้านต่อไปนะครับผม สำหรับกลุ่ม 4 นะครับ ขอจบการนำเสนอ VTR เรื่อง การใช้นวัตกรรมในการบริหารสถานศึกษา แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ